อุ้ยน้องคนนี้น่ารัก ประมาณนี้แต่วันนี้ก็มีโอกาสได้ออกมาค่ะ มีโอกาสได้ออกมาเนี่ยพอดี ซื้อของอาหารไทยค่ะเดี๋ยวจะเข้าไป
Come treni a vapore, come treni a vapore, di stazione in stazione.
ของก่อน นี่ร้านเพื่อน ร้านเพื่อนเดี๋ยวแวะกลับมาค่อยกินค่ะ อย่างนี้พี่แอนขอบคุณนะคะพี่จตุรพรที่เข้ามาเนี่ยใกล้ถึงโบสถ์แล้วตรงเนี้ยโบสถ์สวยมากเลย พี่แอนขอบคุณนะคะพี่จตุรพรที่เข้ามาเนี่ยใกล้ถึงโบสถ์แล้วตรงเนี้ยโบสถ์สวยมากเลย สุดท้ายก็จะบูบาวด้วยคน
In stazione e di porta in porta, e di pioggia in pioggia, e di dolore in dolore.
ขอบคุณมาก ค่ะ นี่ก็ร้านกาแฟเดี๋ยวสิย่างค่ะ ผู้เบาผู้เบาผู้เบา หัวโลน อยู่ไปอยู่อะไรมาเชียร์แมนยูมือนี้มีแมนยูบอกค่ะ โอ๊ยคนละทีมนะคะอันนี้ลิเวอร์พูลค่ะเนี่ยค่ะโบสถ์ เขาเปิดเนี่ยหมดแล้ว งานนี้เนี่ยแสดงว่าตรงนี้เขาจะทำใหม่นะเนี่ย มือนี้มีแมนยูบอกค่ะฟุตบอล ก็สวยบางพื้นที่ <laughs> จะอยากหัวเนาะจากก็ได้ เมืองคาตาเนียค่ะพี่เมืองคาตาเนียไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าออกไปอ่ะมันจะเป็นทะเลสาบมันจะเป็นภาคใต้ไหมค่ะมันจะเป็นภาคใต้ของอิตาลีอ่ะ เป็นระเบียบใช่ค่ะขนาดขนาด ตรงเนี้ยคือเป็นระเบียบแต่ถ้าออกไปข้างนอกแต่เวลาจอดรถนะโอ้ย แต่บริณังกินที่ร้านนะคะซื้อซื้อกลับไปทำกินเองที่ห้อง เอา หยัง นี่ล่ะกลับเดือนเดือนนี้ล่ะค่ะกลางกลางเดือนนี่ล่ะ เอาเอา นี่ค่ะ ตำรวจบอกแมน เดี๋ยวให้ถึงสักสี่สิบนาทีเนาะสี่สิบนาทีแล้วก็มากกว่าสิได้ภาษาเขาแล้วล่ะฮึ เมืองเขาสวยนะคะ เอาหยัง บกบกขวบอ่ะ <laughs> อยู่ไปอยู่เหนือสวยมาก ตึกเขากะสวยค่ะ อันนี้กลางเมืองเขาเนาะ คุณอุ้ยส้มโอหัวเราะ รอยหยังเอาบกบกขวาบ่ค่ะ ตัวตะกะแตน สวัสดีค่ะคุณแอนบ้านเมืองเขาสะอาดน่าอยู่มากค่ะ รูปนะคะคืออยู่ในรูปภาพของอิตาลีที่เป็นถนนแบบโค้งขึ้นไปอ่ะตรงเนี้ย คือจะสวยมากเลย สวยมากจ้าขอบคุณค่ะผู้เบ้า
E poi ne beneficiò pure la Fiorentina, che praticamente gli hanno, gli hanno concedito il doppio salto, era stata promossa.
จากเดินมาเออก็เดินเร็วอยู่นะไกลมากเลยอันนี้เดี๋ยวจะให้ดู รอเวลาเข้าไปข้างในเนาะจะเป็นอันเดอร์กราวด์ของเรา แวะไปหาน้องผมด้วยนะครับอยู่อังกฤษ สิแวะไปยังอังกฤษบัดเนี่ย <laughs> ได้อยากได้แบบไหนคะ ของโปรดคอยค่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้น่าจะไม่พลาดการซื้อไวน์นะคะ ร้านซื้อของไทยเนาะตรงเนี้ย มันก็จะมีพวกไวน์ ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆที่อยู่บ้านเราเขานอนกันหมดเนาะ จะไม่มีเพื่อนคุย พี่ดีบอก สวยอ่ะ เหมือนฝรั่งเหมือนฝรั่งเลย แท็กซี่ ผู้สาวบ้านเขางามงามที่ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมเนาะ น้องไม่มีเวลานั่งไลฟ์ วันนี้ต้องมาซื้ออาหารไทยเพราะว่าหมดแล้ว ดู สวยๆเนี่ยค่ะ จะเป็นโบสถ์คือเขาจะเปิดตอนเย็น เนี่ยค่ะ เขาเพิ่งเสร็จกินเองไม่ชอบอาหารฝรั่ง สวัสดีค่ะพี่ดีพี่ดีก็เข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ พี่แอนขอบคุณนะคะพี่จตุรพรที่เข้ามาเนี่ยใกล้ถึงโบสถ์แล้วตรงเนี้ยโบสถ์สวยมากเลย ผู้งานนี้เนี่ยแสดงว่าตรงนี้เขาจะทำใหม่นะเนี่ย มือนี้มีแมนยูบอกค่ะฟุตบอล เนี่ยค่ะจะเข้าไปตรงนี้แหละ จะเข้าไปซื้อของตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นร้านอาหารไทยที่อยู่ตรงเนี้ย ขอบคุณนะคะที่เข้ามา ดูโหคนเยอะมากเลยตรงนู้นข้างใน เนี่ยรถ สะดวกสบาย สวยงามค่ะ อ่ะอยากได้แบบไหนคะ ของโปรดคอยค่ะ พี่น้อง <laughs> วันนี้น่าจะไม่พลาดการซื้อไวน์นะคะ นะคะแข้งนะคะแข้ง นะคะ พวกนี้เขากินกาแฟเดี๋ยวเบิดมือต่อ คือกันก็ข่อยนี่ตัวกินได้เบิดมือ เนี่ยค่ะ จะเป็นโบสถ์โบสถ์ที่ที่ให้มันนี่ เขาจะเหยียบขี้ม้าบ่
L'acqua, hai chiesto. Allora, l'acqua.
มีน้ำปลา มีมีซอส มี มีซอสภูเขาด้วย มีน้ำปลาบ้านเราด้วย น้ำปลาบ้านเราแล้วนี่ เนี่ยมันจะเป็นห่างค่ะ
Come treni.